ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 นำกำลังพลบริจาคโลหิตช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยรอรับการรักษาและผู้ป่วยฉุกเฉินในจังหวัดเชียงราย พลตรีบุญญฤทธิ์ เกษตรเวทิน ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเม็งรายมหาราช จังหวัดเชียงราย ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราช ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย สภากาชาดไทย และหน่วยรับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ร่วมกิจกรรมฮอมบุญ บริจาคโลหิต รวมพลังทำดีกับสภากาชาดไทย โดยเปิดรับบริจาคโลหิตดวงตาและรับบริจาคอวัยวะเพื่อร่วมสนับสนุนให้ธนาคารเลือด ของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นำไปช่วยเหลือให้กับประชาชนที่เจ็บป่วยรอรับการรักษาและผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยดำเนินการณบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายชั้น 2 โซนวิดีโอวอลล์ ศูนย์อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ทั้งนี้มีกำลังพลและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตได้โลหิตจำนวน 5,590 ซีซี